กระบะผ่อน 3,000 ไม่เคยเห็นหรือเปล่านี่คันนี้ไมล์ 60,000 ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วไอ้เหี้ยอะไรมากกว่ารถเดิมอ่ะมาต่อ นี่ตามมานี่ พามาทัวร์รถที่เต็นท์ ยาริสเอทีฟนี่ ฝาโปรงเดิมนี่ เดิมๆน็อตไม่มีขยับ นี่มก รถคันนี้เช็คศูนย์ตลอดอายุการใช้งาน คันนี้ไมล์ 60,000 ซื้อเถอะ ใหม่กว่านี้ก็ป้ายแดงแล้วนี่มาดูนี่เครื่องแห้งๆ ดูนี่เดิมน็อตฝาโปรงเดิมนี่ นี่ขายแบบเรียวๆนี่ไม่แจ้งราคาด้วยอยากรู้ไปดูหน้าเพจ มาต่อด้วยคันนี้ คันนี้ดูไม่ได้ล็อกไปคันอื่น คันนี้ก็ล็อกก็ดูไม่ได้อีกอะ ผมว่าคันนี้ดูได้เพราะลูกค้าเพิ่งเข้ามาดู คันนี้แจ๊ส EK ปี 2015 นี่เห็นไหมนี่มก ฝาโปรงเดิมนี่ นี่ซีลเดิม นี่เดิมไม่เดิมดู เคยแกะไหมนี่ ไปคันต่อไปคันนี้เลย คันนี้เปิดได้ได้ดูคันนี้ Accord ปี 2012 นี่ ตัวท็อปมีสลูป นี่ไม่ต้องเหนื่อยนี่ คันนี้เดิมก็ยังเดิมเนี่ย มกนี่ ย้ำมก นี่เดิมๆแห้งๆ เอาใหม่กว่านี้อีกไหมหรือว่าไง ไปต่อกันคันไหนอีกอะนี่ดูมันทุกคันอะคันไหนเปิดได้ดูมันทุกคันละ คันนี้น่าจะเป็นยาริสปี 2014 คันนี้เหนื่อยต้องยกต้องค้ำ นี่ ฝาโปรงเดิม น็อตเดิมนี่ไม่มีขยับนี่รถเดิมนี่ ก็ยังมีมอก นี่เดิมๆ ไปต่อคันไหนอีก นี่ยาริสปี 2014 เหมือนกัน คนละสี เฮียเปิดไม่ได้ทำไงอ่ะ ไม่พูดได้ไหมคันนี้ เขาพูดมาหลายคันแล้วดูเอาเองแล้วกัน นี่เดิมๆนี่ นี่นิ่มๆอย่างนี้นี่เดิมๆ ฝาโปรงเดิมเนี่ยเดิมๆเนี่ย นี่เดิมๆนี่เดิมๆเนี่ย นะ แบบเรียวๆไปต่อ กระบะนี่ กระบะผ่อน 3,000 นี่เคยเห็นหรือเปล่านี่มานี่เลย นี่ กระบะผ่อน 3,000 นี่ CNG โรงงานรถเดิมๆนี่ นี่ นี่เดิมๆต้องพูดอีกไหม นี่เอาไปละ นี่เดิมไหมนี่เดิมเนี่ย ก็มีมอกอีกอะ แต่ว่าดูนี่นี่ เดิมไม่เดิมเลย นี่ มีสติกเกอร์แถมไว้ด้วยดิ เดิมๆนี่ดูคานนี่เดิมๆไอ้เหี้ยอะไรมากกว่ารถเดิมอะมาต่อ เนี่ยคันนี้ไปดูในคลิปดูแล้ว นี่ เนี่ย เดิมไหมเนี่ย เดิมพอไหม นี่คันนี้ FB 2014 เดิมอีกอะ เอาคันไหนอีกคันนี้นี่คันสุดท้ายของเต็นท์นี่มา คันนี้ดูไม่ได้ปล่อยไปไม่ดูไปรอดูคลิปอื่น ถ้าอยากเห็นตัวจริงเข้ามาดูที่เต็นท์ ไม่พูดเยอะนี่ บอกทุกคันแล้วดูทุกคันแล้วคันไหนเปิดไม่ได้ก็ขออภัยเพราะกุญแจในเต็นท์